สบายดีป้าลุง สบายดีพี่ป้าน้าอา สู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกันอีกแล้วกับช่องน้องหมวยในบรรยากาศตอนเช้าๆ น้ำกำลังสิท่วม บ่าวขวัญเพิ่นก็ไปหาเก็บจิหล่อ หรือว่าจิโป่งอะไรเนาะ น้ำท่วม ควายมันก็ออกมา
เมื่อกี้นี่บ่าวขวัญสิจับเอาพี่น้องเอ้ย จิหล่อหมด
เหมือนมันไหลไปพุ้นบ่
ไหลไปหมดนะ หลายโตได้
แต่ก่อนนะควายมันหาแถวนี้หาหลายหลาย แต่เขาขุดน้ำขุดน้ำแล้วมันก็เลยบางไปนำ จักโตเลย
ห้าหกโตเลย เมื่อกี้สิจับเอานะฮะ ไปเลย ถ้ากระถาซ่อมมันก็ ถ้ามันวิ่งมันก็สิเต้นมาเลย
เถียงนาเฮาเนาะ ยังจอมน้อยเดียว น้ำจังสิท่วม เฮาก็เก็บขู่เก็บกระโปะกระป๋องขึ้นไปไว้เตียงเนาะ ถ้าว่ามันดืบขึ้นส่ำหนึ่ง เฮาก็สิเก็บขึ้นไปไว้เทิงเถียงพู้นแหละ ส่วนหมากแตงแม่ใหญ่บุญหลอดนี่ก็สิบ่เหลือแหละ สิท่วมคือกัน ท่วมหมดแถวเดิ่นเถียงนี่ป้าลุงเอ้ย
น้ำสลัด
ใช่เฮ้ย ยังบ่เห็นจักโต เห็นแล้ว เห็นแล้ว ใช่เฮ้ย เออ มันอยู่แถวใบไม้
นี่พี่น้องเอ้ย จิหล่อ
เอาลูกเฮ้ย ตั๊กแตนน่ะกะเฮ้ย ในกกไม้นั่น นั่น
บ่
เออ เอาตัวน้อยๆ นี่กะ นี่ตัวน้อยๆ
เห็นนางเก็บเรียบน้องหมวยวะ
มันบ่ป่งปีกเนาะ ได้พุดตั๊กแตนพุ้นเฮ้ย นี่นี่ตั๊กแตนนี่ นี่นี่ในใบลุ่มนี่ ขัว
จับไว้ขัวพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาเข้าเมือบ้านบ่ได้มื้อนี้
น้ำลัดทาง
แม่น
เฮ้ย เลาะลงไปในเทือนี่เฮ้ย นี่นี่ มันก็บ่ได้เลิกบ่ได้ ใช่ใช่
เจอแล้วพี่น้อง
โอ้ย หมุนอยู่ยุ่ยยุ่ยยุ่ย ตัวใหญ่บ่ เฮ้ย เขาว่าเลาะไปหาทางผู้ ถ้าบ่เด็กน้อยเขาหานะ เจ้าว่าได้จ้ะ
โอ้ย ขนาดเล็ก จะไปบ่ได้ดอก
มันน่าก็ขึ้น
แค่นี้ผมก็หากระสุน
น้ำกำลังท่วมผู้ดังเพิ่น
น้ำกำลังท่วม ต่อไปก็ขึ้นแล้ว
ต่อไปก็น้ำก็สิท่วมหูดังบ่าวขวัญ หลังจากท่วมหูดังจิหล่อ จะว่าหาน้ำมาห้วยควยมันบ่ทันได้ขึ้นนี่ได้บ่จ้าเฮ้ย
แค่นี้มีกล้วยด้วยเลย
แถวนี้ แถวนี้แหละแห่งมีหลาย หากต่างแต่ว่ามันสิทันได้ท่วมบ่หรือบ่ท่วมหั้นแหละ เอ้ย หนาว
เห็นนี่เนาะ เป็นไข่เลย
เห็นแล้วป้าลุง เห็นแล้ว เห็นแล้ว
สองโต
ใส่ใส่เฮ้ย เห็นแล้วสองตัว มันบ่ทันได้ขึ้นเนาะพวกนี้เนาะ
แม่น
นี่ปีกเลยได้ตัวนี้สองตัวนี่ ใส่บ่ เด้ เสีย บ่ได้เลย เออ มัน
เพิ่นหมดหน้าพี่น้อง
มันอยากหมดน้ำ
นี่หมดตอนทำอาหารเลยแหละ มันหมดหน้า ขอเว้นเพิ่นบ่
เฮาก็หาลำไปลำมาบ่อนเก่าเลยเนาะ
กลัวตอนนี้พี่น้อง เฮาก็ออกไป
อิหยังซะนะ เออ
เฮาออกไปไสบ่ได้ เพราะว่าน้ำมันคุ้มหมดเลย
น้ำลัดหน้าลัดหลัง
แม่น นี่พี่น้อง
ใส่ใส่เฮ้ย
จิหล่อ
มันอยู่แบบนี้เนาะ มันอยู่ในพุ่มไม้ หรือว่าต้นไม้ต้นใดที่ว่าบ่ทันได้อัน น้ำบ่ทันได้ท่วม บ่ทันได้เถิงเพิ่น เพิ่นก็จะสิอยู่ในนั้น
หาลูกหาลูกอยู่กัน
ตั๊กแตนคือบ่ค่อยเห็นปานใดเฮ้ย
บ่ค่อยเห็นแต่ว่า
ปกติยามน้ำมันหยังก็น้ำฝนตกหั้นเด้ เฮาไปหาเหยื่องน่ะ น้ำท่วมแล้วนี่มันแฮ่งมี แต่ว่าข้อยว่า
ช่วงนี้คนสิหาจิหล่อหลายขนาดพี่น้องเอ้ย เอาไปหาน้ำเพิ่นบ่ได้เนาะ ทำยังไง สักปีหน้าเขาไปหาจิหล่อดีกว่า ต่อไปนี่ ถ้าเฮามีมองเฮาใส่เตียงเลยพี่น้องเอ้ย
น้ำก็เริ่มหลายแหละ เออ เออ น้ำผุด เออ โอ้ย เกือบล้ม เกือบล้ม เกือบพากล้องลุยน้ำ ข้างในบ่มีบ่เฮ้ย น้ำเริ่มหลายเลยได้นี่ค่ะ
เข้าไปเขาเบิ่ง
หลังจากที่หากันมาโดนกันไล่อีกแล้วบ่าวขวัญเห็นอีกแล้วสองตัว
เจออีกแล้วพี่น้อง
เจออีกแล้ว เจอมันอีกแล้ว เจอหัวมันแก้วตี้บ่แม่นจิหรอหาได้หันได้ในลำเขานะ จังๆเลย
ตัวที่สองพี่น้องเอ้ย
อุ้ยมีแต่หมดแดงเว้ย
พี่น้องโฟกัสที่เถียงนาเฮาบุญลูกพี่น้องเอ้ยหน้า
<laughs> อันนี้ก็คือ ไฮหน้าไฮบุงสำทะเลเลยแมนบอจ้า โอ้ยบ่อยากสิว่าคันท่วมเฮิงนี่ตาย เที่ยงหน้าเฮากะ <laughs> หอยบ่มีบอนให้ไก่ยืนแหละ โอ้ย อุกอัง สรัง หาเก็บจิหลอพอได้ขัวได้กินตอนเช้าเพราะว่าเฮาเมื่อบานบ่ได้ ส่วนเขาก็ ไปเอาเที่ยงแม่น้องเดือน
ส่วนเขาพี่น้องเอ้ยไปขอมาพี่น้อง ขอนำแม่น้องเดือนเพิ่น อุ้ย หนาวจริงๆพี่น้องเอ้ย บุญโฟกัสมาดูพี่น้องเถียงนาเฮา
น้ำไหลทนๆ ยังจอมเดียว
อากาศดีขนาด
ยังจอมเดียวเนาะ บอนให้ไก่ง่อย เรือน่ะก็ไปหมดแหละ ผู้ เฮ้ยจะไหนเก็บสินนี่แม่ขึ้นเลยเด้อ
เออ
พอไก่เบาควันกับมด
ไปเบิดพี่น้องเอ้ย
สำทะเลสาบเลย
ไปแล้วทะเลสาบ ทะเลสาบมันมีแต่ดินทรายด้วยน้องม้อยเด้อ
อันนี้มันกระแดงบ่เห็นบ่
พี่น้องดีๆว่าคนเลยก็เป็น มันหนาว
หาแล้วหาอีกเนาะบ่อนเก่าเพราะว่าหาบ่มีทางไป
ไปไสบ่ได้พี่น้องเอ้ย
หาจอบแต่บ่อนเก่านี่แล้ว เออ
ตัวไรขึ้นมาคือว่าเซตตัวนั้น โอเคอีกแล้วพี่น้อง
ว้ายง่อยแต่โปดอยู่นะ
นี่พี่น้องเอ้ย ว้าย
เอ้า
เสือกบ่ได้พี่น้อง เสือกบ่ได้ วางเจ้าบ่อยู่นะพอเจ้าก็นั่งหันเลยเฮ้ย
ในสวนน่ะ
บอมันขึ้นต้นไม้ มันขึ้นว่าแถวหัวไม้
ที่เขาสิรูตะบาเขาเลย
หนาวหนาวหนาว
โอ้ย น้ำไหลไปทางพุ้นเลย
ทางพุ้นแล้วบ่
น้ำท่วมทางนั้น จักหน่อยมันก็มีอีกแล้วค่ะ
น้ำท่วมทางนั้น เฮาก็สิไปทางนั้นพี่น้อง ท่วมทางใดไปทางนั้น
เออ
กว่าถ้าเฮาเข้าบ้านได้เนาะสาวหมวย เขามีสะดุ้งตึก โอ้ย สะดวกสบายเลย
ได้เห็ดตัวข่อยเห็นนะเฮ้ย
เห็ดหยัง
ได้นี่ดอกหนึ่ง พุ่นดอกหนึ่ง อยู่ในพุ่นดอกหนึ่ง
ดอกงามดี
ผู้ที่สามดอก
ทำไมอันนี้ดอกมันมีน้อย
ตัวเอาไว้ให้สปุยน่ะก็กำหนึ่ง สมัยอาม่าก็ได้แกง ตะบอกเพิ่นว่าจีนี่เด้อ
มาแถวนี้มันเห็นโตพี่น้องเอ้ย
มันบ่ทันได้ขึ้นติ หรือว่ามันบ่มีควายแม่นบ่
โอ้ย บ่ไหวแล้วพี่น้อง โอ้ย หนาว หนาว หนาวอีหลี
เมื่อกี้นี่นะ เขาหลังไปหาเก็บจิหล่อ
หลายบ่
หลายอยู่ คนหลายแต่จิหล่อบ่หลาย
ไปก็เริ่มหาแนวอยู่แนวกินพี่น้องเอ้ย จิหล่อนี่ ถ้าเฮาไปขุดมันสิ โอ้ย เกิดสิได้ ตอนนี้เฮาไปจับเอาเลย
ป้านี่นี่ เฮาถ่ายไปช่วงวางแล้วนะเนาะ ยังเห็นหญ้าอยู่ บาดนี้หญ้าจักไปสะเมิดแหละ โอ้ ไหลลงมาจากเถียงเถินเถินเถิน อันนั้นก็ทางนั้นก็ไหลมาจากห้วย ทางนี้ก็ไหลมาจากนาไฮ่บุง เห็นอยู่เฮ้ย ไม้นี่มันสิบ่ไหลไปบ่นี่ ไม้นี่ มาฮอดนี้ก็สิขอลาคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องหมวย
ไปเลยพี่น้องเอ้ย
ฝากเป็นกำลังใจ เป็นแรงผลักดัน หลายๆ อยู่เฮ็ดจิหล่อนะ เฮาก็สิได้ขึ้นมาหาขวดจิหล่อเลยเนาะ พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย